สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสว
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เช้าแรกนะคะของงานมหาปรณามหา Big Cleaning ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในช่วงเช้ามืดนะคะ ท่านสมณะก็ได้ทำพิธีมหาปรณาออนไลน์ค่ะ อยู่ที่ชั้นสี่นะคะเฮือนศูนย์ศูนย์ซึ่งเป็นโบสถ์ตอนนี้เป็นโบสถ์ที่ทำพิธีมหาปรณาค่ะ ส่วนญาติธรรมญาติโยมนะคะ ก็คึกคักกันค่ะ เช้านี้นะคะญาติโยมก็ส่วนที่หน้าอาคารบวรค่ะ ก็มาช่วยกันสะสางต้นไม้ แล้วก็กำจัดทำลายล้างความสกปรกที่อยู่ถนนข้างๆอาคารบวร ก็คือถนนตรงมูลที่มาจาก ด้านตั้งแต่ด่านนะคะ จนถึงทางแยกในส่วนที่น้ำแห้งค่ะ
น้ำลงเมืองร้างไม่น่ายินยนบ้านพังนาล่มตมทำลาย
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจจะหยัดยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
บริเวณที่ ขายต้นไม้นะคะ ขายต้นกล้าไม้ข้างด่านค่ะ ตอนนี้ก็เรียกว่า เละตุ้มเป๊ะกันเลยนะคะ ทีมงานก็เลยนำดินที่อยู่ใน ในถุงเพาะต้นไม้ค่ะ ซึ่งต้นไม้ก็ตายเรียบค่ะ แต่ก็นำดินมาตากเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์กัน ครั้งหน้าค่ะ ยังมีความเละอยู่เลยนะคะ บริเวณนี้ก็ น่าจะเพิ่งแห้งค่ะ แล้วก็ไปข้างหน้าก็ยังไม่แห้งนะคะ บริเวณหน้าป้ายราชธานีอโศกนี้ ถนนยังไม่แห้งค่ะ
Cleaning หัวใจสดใสทุกคน Cleaning ผู้คนรักสามัคคี จิตอาสารวมทำความดี
ของที่แช่น้ำหรือจมน้ำอยู่นะคะ อย่างเช่นผ้าใบฟ้าขาวที่เราใช้ล้อมบริเวณโรงเพาะชำเนี่ยค่ะ ถ้าเรามาเก็บทำความสะอาดตั้งแต่ช่วงนี้นะคะ แช่น้ำนิดหน่อยแล้วก็ขัดถูก็ใช้ได้ดี แล้วก็กลับมาใช้ได้อีกครั้งค่ะ ก็ถือว่าการทำงานหลังน้ำลด ก็คือน้ำยังแห้งไม่หมดเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องความสะอาดได้เยอะเลยค่ะ ส่วนการสัญจรในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ถนนบริเวณตั้งแต่หน้าป้ายราชธานีอโศกจนถึงบริเวณด่านค่ะ ข้างสวนเพื่อฟ้าดิน ถนนก็เริ่มให้รถวิ่งได้นะคะ แต่ว่าเป็น รถที่ยกสูงค่ะ อย่างเช่นรถคันนี้นะคะก็ เรียกว่านำส่งนะคะผู้ที่จะไปโฮมแฮงในจุดต่างๆได้ค่ะ ส่วนผู้ที่จะมาทางหมู่บ้านกุดระงุมนะคะหรือว่าเข้ามาที่ศูนย์พักพิงบ้านกุดระงุมนั้นนะคะก็จะมีรถไถค่ะรถไถพ่วงนะคะที่สามารถวิ่งได้พวกเราก็จะจัด รถไถพ่วงรับส่งพี่น้องได้แล้วนะคะหลายพี่น้องหลายท่านนะคะก็อยากจะมาทางเรือก็เลยมีการนำสัมภาระต่างๆเนี่ย เรียกว่าเหมือนขึ้นขึ้นเครื่องบินเลยนะคะก็คือโหลดลงรถไถที่บริเวณด่านกุดระงุมของเราค่ะ แล้วเอ่อ พวกเราเองก็มาลงเรือกันนะคะที่ท่าคำกลางก็เป็นความสนุกสนานความรื่นรมเป็นประสบการณ์ใหม่ในช่วงน้ำท่วมที่ราชธานีอโศกค่ะ
ไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning
พี่น้องเรานะคะที่ ขึ้นมาจาก หมู่บ้านกุดระงุมค่ะ อ๋อโบกมือหน่อยค่ะทักทายโอ้โห ก็เป็นพี่น้องเราที่ขึ้นมาจาก หมู่บ้านกุดระงุมนะคะ เต็มคันรถค่ะ
ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกันขอบคุณสวรรค์ให้รวมแผ่นดินอุบลน้ำใจคนไทยไหลรินพี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่ง
สำหรับจุดลงทะเบียนเช้านี้นะคะ ดูคึกคักค่ะ มีพี่น้องเราเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะคะตั้งแต่เช้าเลยค่ะ อ่ามาถึงก็ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ เป็นพี่น้องพวทนะคะ อ่ามาจากไหนกันคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนะคะกรุงเทพ หลายที่นะคะ ค่ะลงเชิญลงทะเบียนเลยค่ะ นี่ค่ะตอนนี้จุดลงทะเบียนก็จะอยู่ที่ หน้าห้างบวรวัสดุนะคะ
พลังน้ำใจ ที่อยากยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
จังเลยอ่ะโอ้โห
ศิษย์เก่านะคะก็เริ่มเข้าพื้นที่ค่ะ
โอ้ย
โอ้รักรัก ศิษย์รุ่นไหนคะ
สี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 กัน
อ๋อที่ไหนคะศิษย์เก่าที่ไหนคะ
ปฐมโศกค่ะ
อ๋อปฐมโศก
ปฐมโศกเนี่ยโอ้โห
เด็กฐาน
เด็กยอดเยี่ยมเลยคนเนี้ยเก่งเก่งมาก แล้วแล้วคู่แฝดเธออยู่ไหน
อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ
เขามีคู่แฝดนะคะมีคู่แฝด
อ๋อค่ะ
อ๋ออยู่ขอนแก่นเหรอ เก่งมากที่มาได้
ทักทายกันด้วยความรักความบูชานะคะ
สาธุสาธุ ขอบคุณทุกคนนะ เหรอ ยอดได้เท่าไหร่
เป็นศิษย์เก่าจากปฐมโศกค่ะ
ปฐมโศกมาค่ะ มาเยอะนะคะ ปีนี้ปฐมโศกเราสู้ตาย
อ๋อโมทนาค่ะโมทนาค่ะ ลงทะเบียนเกณฑ์ลงทะเบียนกันเด้อ จะได้รายชื่อ
นะคะขอให้แยกให้เรียบร้อยขยะสด
ทีมศิษย์เก่าก็
จะมีทิ้งเฉพาะจุดบริเวณที่ล้างจานเท่านั้นค่ะ
จะแยกลงทะเบียนต่างหากกันนะคะศิษย์เก่าที่มาถึงก็
ส่วนถุงขาวหรือถุงใสก็จะเป็น
จะมีใบลงทะเบียนเฉพาะศิษย์เก่าต่างหากค่ะ
ขยะที่สามารถ
ค่ะจะทำค่ะเป็นศิษย์เก่าวัดราชค่ะ
ชื่ออะไรคะจำไม่ได้
ชื่อชื่อเพลงค่ะ
เอาบอกถึงเพื่อนที่ยังไม่มาหน่อย
สำหรับท่านใดที่ยังไม่ลงทะเบียนนะคะ
ก็รีบๆมานะคะ
ค่ะตอนนี้ศิษย์เก่าทั้งของปฐมโศกแล้วก็
เนื่องจากว่างานมหาปวารณาหรือมหาบิ๊กคลีนนิ่งนะคะ
วัดลาดนะคะก็เริ่มทยอยกันมา
เรา
อุบล
แล้วค่ะ
ต้องการ
พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้าน
โอ้ได้แล้วที่แรกว่าจะ ว่าจะโทรมาขอครับ
อ๋อไปได้นะคะไปได้
น้ำกำลังลง
ทีมงานศิษย์เก่านะคะจาก ปฐมโศก ทีมศรีโคตบูรณ์ค่ะ
เดี๋ยวตัวกราบครับ
เริ่มมาแล้ว
สามครั้งครับ
<laughs>
เยอะได้บุญเยอะ มาจะกำลังจะไปบวรเหรอครับ มาฉันแล้วป่ะครับ อ๋อ ครับครับ
พี่น้องมาเจอกันนะคะโอ้โหวงโสเลก็เกิดขึ้นค่ะ
กันยาหกสองยังจำฝังใจน้ำตารินไหลไทยเมืองอุบลน้ำลงเมืองร้างไม่น่ายินยนบ้านพังนาล่มต้มทำลาย
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจ ที่อยากยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล
อันนี้เป็นเป็นศิษย์เก่าลูกหลานศิษย์เก่าศรีโคตรบูรณ์รวมตัวกัน รวมตัวกันนำเงินมาถวายครับ
ถวายเงินแล้วก็รีบกลับบ้าน ต้องถวายหลายรอบนะ นี่ก็จะอาชญากรรม
ลูกหลานชาวศรีโคตรบูรณ์นะคะ ก็มากราบท่านสมณะ แล้วก็ถวายเงิน ช่วยเหลืองาน Big Cleaning ค่ะ
ถือจานเลยครับเตรียมเลยครับ
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจ
ความตั้งใจในการมาครั้งนี้แล้วก็ความตั้งใจของทางศรีษะอโศกที่ช่วยเหลือบ้านลาดมาตลอดมีอย่างไรบ้างคะ
คือเป็นเรื่องของไอ้บ้านพี่เมืองน้องนั่นนะครับ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อใครก็ตามที่ประสบเรื่องเรื่องกับเพศภัยหรือ สิ่งต่างนะครับ เราก็ต้องช่วยกัน พอดีศรีษะอโศกนี้อยู่บน ที่ดอนแล้วก็อยู่ในแหล่งที่มีผักผลไม้เยอะนะเราก็ถือว่าโอกาสแล้วก็ช่วยทางบ้านลาดได้ในเรื่องของพวกพวกนี้นะครับ แล้วเราก็มีลักษณะ มี พวก สมาชิกของศรีษะอโศกซึ่งไม่ได้รับเพศภัยเบิดกับบ้านลาดนะครับ พอถึงเวลาที่ต้อง Big Cleaning แล้วก็ระดมสมาชิกเข้ามามาช่วยกันนะครับ เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะเป็นชาวโศกด้วยกันนะครับต้องช่วยเหลือกันเมื่อตกทุกข์ได้ยากครับประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
จำฝังใจน้ำตารินไหลไทยเมืองอุบลน้ำลงเมือง
ศรีษะอโศกมีส่วนร่วมยังไงคะกับเรื่องน้ำท่วมราชธานีอโศกนี่ค่ะ
อ๋อ มีส่วนร่วมก็คือส่งลูกหลานมาช่วย Big Cleaning ค่ะ แล้วก็ เอาผักเข้ามานะคะ ก็เช็คครัวว่าหมดหรือยัง ถ้าหมดก็ส่งเข้ามานะคะ ค่ะ
ส่งเข้ามานี่ระยะความถี่ยังไงคะ
ก็ ประมาณวันเว้นวันนะคะ
<laughs>
เพราะว่าก็เข้าใจว่า มันไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แต่คนที่นี่เก่งนะคะ เราถือว่าเป็นนางฟ้ากับเทวดานะคะ เราต้องดูในความเห็นของพวกเรา เราคิดว่านางฟ้ากับเทวดาต้องได้รับการดูแลนะคะ เราก็เลยอยากจะมีโอกาสได้ทำสิ่งนี้ โอกาสอย่างนี้มันหายากมากนะคะ กว่าส่วนใหญ่บ้านล่านี่ปลูกจนเหลือเฟือแจกคนอื่นเดี๋ยวโอกาสอย่างนี้เป็นโอกาสของเราเราต้องรีบอะค่ะ อันนี้คือความเห็นของอาเปิ้มนะคะและชาวศรีสะอโศกค่ะ
แล้วแม่เปิ้มมาเห็นบ้านลาดตอนนี้ค่ะ
อ๋อ
รู้สึกยังไงแล้วคิดว่าเอ๊ะควรจะทำยังไงต่อไปกันคะ
ในในความเห็นของตัวเองนะคะ ถ้าถามว่าตัวเองนี่ อยากจะมีแผ่นดินอันนึงอยู่ใกล้ๆนี้สักร้อยไร่ <laughs> เราอยากแต่ว่าคือคือจะได้มีที่ไปเก็บรถเก็บอะไรของเราเองอะนะคะ อันนี้คือความอยากนะคะ แต่ตรงนี้ก็ต้องอยู่นะคะ ต้องอยู่แต่ว่าถ้าภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นเราก็น่าจะมีที่ ที่ได้พักพิงอะนะเราคิดอย่างนี้นะที่ความคิดความเห็นได้แต่คิดแล้วก็ตั้งใจนะคะ <laughs> คือนี่คือความเห็นค่ะ
จะฝากบอกพ่อครูยังไงคะในโอกาสที่ ท่านได้ปฏิบัติเหมือนภารกิจของโพธิสัตว์มาถึงห้าสิบสามปีแล้วเนี่ยค่ะ
คือต้องบอกว่าพ่อครูเนี่ยมีพูดภาษาสมัยใหม่เนาะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคิดอะไรไว้ล่วงหน้าเราคิดไม่ถึง ฉันทำไมพ่อท่านต้อง เอาเรือมาทำไมพ่อท่านต้องสร้างอะไรใหญ่โตมโหฬารอะไรอย่างเงี้ย คนอย่างเราเนี่ยไม่มีภูมิที่จะถึงตรงนั้นหรอกแต่วันนี้เนี่ย เชื่อพูดง่ายๆว่าฝากพ่อท่านว่าลูกคนนี้นี่เชื่อพ่อพันเปอร์เซ็นต์นะในวิสัยทัศน์ใน ในอะไรที่พ่อคิดเนี่ยเราไม่แย้งเลยแต่ก่อนนี้แย้งทุกเรื่องอะค่ะแต่วันนี้ไม่แย้งพ่อเลยค่ะเชื่อพ่อหมดค่ะ
Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning
ญาติธรรมของเรานะคะ ก็ไม่ได้มามือเปล่าค่ะเริญธรรมค่ะ
อ่า
แนะนำตัวด้วยค่ะ
<laughs> คุณแม่ เออ อันนี้เขาอ่านเขาบอกว่าบอกว่าเงียบบอกว่า
<laughs>
แม่ อะไรล่ะหลวงปู่ตั้งให้ฟาง ฟางรักดิน
ปางรักดิน
ค่ะ มาจากเลไลอโศกค่ะ
อะไรส่งมามือเปล่าไหมคะวันนี้
มาเต็มรถเลยค่ะ รถปิกอัพหนึ่งค่ะ
<laughs> เอาอะไรมาบ้างคะ
มีกล้วย มีผักไร้สารของเราที่ปลูกเอง
ที่เลไลอโศกนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
มีข้าวญาติธรรมให้มาด้วย
อ๋อ นี่ข้าวของญาติธรรมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผักที่ปลูกที่เลไลอโศกนะคะ
อ่ามีตะมีตะไคร้ค่ะ มีตะไคร้ มีผัก
มา
มาไม่รู้จะได้กี่วัน
เออ
ป้า
ส่วนมาก
ไปหาทีมงานอยู่สามคนเอง
ส่วนมากนะส่งพ่อบ้านมาช่วยงาน <laughs>
พอดียายเก้าสิบต้องดูแลยายที่บ้านนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เลยไม่ได้มาให้พ่อมา มาได้ปีกว่าๆ
วันนี้แม่มาแล้ว
ไปเยี่ยมบ้านมาปีนี้
นะคะ ก็มาด้วย
เดี๋ยวผมจะลงทั้งคน
แม่
อาหารนะคะอาหารเต็มเลย
เราไปนะผมว่าวันที่เจ็ด
กล้วยเยอะมาก
นี่แหละค่ะที่คุณแกปลูกกล้วยไว้ ก็เลยกลับไปดูแลกล้วย
ทีมงาน สร้างบุญบอกให้ขึ้นไปหาอยู่เดี๋ยว
อ๋อกล้วยจาก
จากที่บ้านตัว
ผมไปเล่นนะ
เลไลอโศกที่บ้านตัวเองเลยนะคะที่จังหวัดเลย
เองค่ะ ค่ะ ค่ะที่บ้านเอราวัณ
ที่บ้านเอราวัณจังหวัดเลยนะคะ
ครับ
ญาติธรรมหลายท่านนะคะ ไม่ได้มามือเปล่า
อยู่บ่
ซึ่งทั้งสองท่านนะคะ ก็เป็นพ่อแม่ของ
โอ้ยกล้วยหอมมาดีเอาขึ้นไปศาลาเกิน
สุวรรณ
ดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning
เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะคะ ท่านสมณะก็ได้ประชุมมหาปรณา ช่วงนี้ก็พักค่ะ พักเพื่อฉันภัตตาหารนะคะ ท่านก็เริ่มทยอยกันมาฉันภัตตาหารแล้วค่ะ
ปัดความ
ท่านมือมันลูกศิษย์มาหลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวเจอลูกศิษย์แล้วค่ะศิษย์เก่าอ่ะ
กลายเป็นพลังคราบโคลนเลอะเทอะที่ดูเกลอะกลังพ่ายแพ้พลังสามัคคี
ประชุมเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้ว
โอ้ยทำไมมันปีนี้เสร็จเร็วคะหลวงพ่อ
เฝ้าเฝ้า เฝ้านำงาน
โอ้โหปีนี้เร่งรีบโดยด่วนนะคะ ท่านสมณะก็ได้ สิ้นสุดนะคะพิธีมหาปวารณาภายในเช้าเดียวเลยค่ะ
ก็เป็นโควิดเลยนะ สถานการณ์ทางสถานการณ์ทางโควิดก็ทำให้เรื่องราวต่างๆมันก็ไม่ได้มีมากอะไร ทำให้เรากิจกรรมก็แทบไม่มีบิณฑบาตก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ดังนั้น เรื่องราวที่จะ ดำเนินการก็มันก็คล้ายๆกันหมด โควิดทำให้เรื่องน้อยสรุปแล้ว ก็เลยเสร็จเร็ว
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ที่มีความเจริญจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันปัญหาก็ลดลงพอลดลงปัญหาก็ไม่มีไงปัญหามันลดลงไปเยอะ นั้นจริงๆประชุมสงฆ์วันนี้ทำลายสถิติจักรวาลเลยนะสามชั่วโมงนะพ่อครูก็ให้โอวาทประมาณชั่วโมงนิดๆอะไรเงี้ยแล้วก็สมณะก็มีประชุมนัยยะในนัยยะอะไรเงี้ยนะแล้วก็รู้สึกลงตัวขึ้นนะแต่ละรูปแต่ละองค์ก็รู้สึก อะไรอะมีตัวขวนขวายที่จะช่วยแบ่งเบาในได้หลายด้านได้มากขึ้นนะเห็นถึงความเจริญของหมู่สงฆ์อโศกปีนี้ที่สุดยอดเลยแล้วเราเราก็ได้พุทธสถานเพิ่มอีกหนึ่งแห่งก็คือทะเลธรรมเอวัง
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ